สวัสดีครับมาพบกับผม Boy Harley อีกแล้วนะครับอ๋อจะมาบอกความรู้นะฮะ Harley นี่ตระกูล touring นี่ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบหก ลงมานี่ โช๊คหลังเขาจะต้องเติมลมด้วยนะฮะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เห็นสายนี้ไหมครับ เนี่ยต้องเติมลมด้วยนะฮะ นี่ครับ มันจะมีสายลมเชื่อมต่อกันนะไอ้ตรงที่เติมลมเราจะเติมตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ซึ่ง เราต้องเติมประมาณ ถ้าเป็นน้ำหนักคนไทยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับผม แต่ถ้าเราบรรจุของด้วยก็ใส่ไปเลยครับประมาณสัก อ๋อ สามสิบ ถึง สี่สิบ ได้เลย ซึ่งถ้าไม่เติมนี่ไม่ได้นะฮะ กระบอกโช๊คหลังนี่ถ้าไม่มีลมข้างในนี่ตกหลุมแรงๆนี่ กระบอกโช๊คแบบ แตกได้นะครับผม อันนี้มาบอกเป็นข้อมูลนะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ